ตรงนี้น่าสนนะคะ ใส่ปุ๊บถูกปั๊บเลยนะทุกคน เนี่ยมองไปทางหลัง ปลาซิว เข้ามองแล้ว เห็นไหม เพราะว่ามันจะออกมาหากินนะทุกคน รอลุ้นรอลุ้นรอดู หันเห็นไหมนู่นนู่น ปลาขาวๆ ปลาซิวอ้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวมันอยู่ทำหมดละ ถ้าใส่ไว้กลางคืนน่าจะถึงนะพ่อน่ะใส่ทิ้งไว้นะเพราะมันจะออกมาหากิน อันนี้มันตอนกลางวันมันก็ มันเห็นมองเรา มันก็เลย อาจจะไม่ออกมาดู ดู ถูกมองแล้วทุกคน ห้าม โอ้ถ้าแบบนี้ก็น่าสนหน่อยใส่ปุ๊บถูกปั๊บแบบนี้ เพราะว่าเขาจะมาเป็นฝูง เราก็หาอยู่หากินแบบนี้นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรนะ เราก็หากินกันไปอย่างน้อยก็ไม่ได้ซื้อกับข้าว ไปมื้อนึง ลงไปไล่มาเพราะอยู่ทำนะ <laughs> พอแถนแอบมองแล้ว มันอยู่ในถ้ำแต่มันก็ขี้ลักเนี่ยเจ้าไปไล่มันก็มีเอามา มันก็ เฮ้ยเลนออกมาอยู่เลยลงไล่ดูพ่อ เผื่อมันมาโดน ป่าเฮาทำเฮาชุ่ง แต่มันก็ฉลาดนะเพราะว่าตอนกลางวันมันก็จะมองเห็นตามองแล้วเนาะ ตอนพ่อยังไม่ใส่มองมันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ <laughs> ไม่ออกมาหรอกเราต้องใส่ทิ้งไว้ทั้งคืนน่ะ เผื่อมันออกมาหากินตอนกลางคืน นู่นดู ทางนั้น ติดแล้ว จุบยับจุบยับ ทั้งเทิงเลยเป็นตะทิอยู่ว่ะ โอ้ก็พอปิ้งอย่างนั้นนะพ่อโอ้ถูกหลายตัวอยู่2 4 6 8 10 12ตัวมันเลยพ่อ ถูกเยอะอยู่ โอ้ ก็พอปิ้งนะได้หนึ่งปิ้งแล้ว โอเค เดี๋ยวพ่อจะพยายามอีกข้างบนมันจะถูกไหม
นกกัดใช่ปะ
หมดเท่าไหร่ ค่ะโอ้ได้เยอะเลยทีเดียวนะ นี่ ก็ได้หลายปิ้งอยู่นะทุกคน ปวดมองเหรอ อุ้ย ปวดแล้ว ติดบ่ เห็นนะ โอเคโอ้ ถูกอยู่นะพ่อเนาะ พอปิ้งนะทุกคน จะเชื่อวังเลยอินี่พร้อมจ้ะเพราะวังนี้บ่
ตัวนั้นมันที่มันคือ
ฮะ
ตัวมันที่
มีถือบ่
สามตัว
โอ้มีถือลายฮะวังนี้บ่
นี่ลายเยอะป่านะ
บ่ทำไมไม่ใส่ทิ้งไว้ล่ะ นี่ดอกหมูไม้ยังมาซื้อเนาะ หมูไม้มาซื้อตอนเช้านะพ่อใส่ตอนเช้าแล้วก็ โอ้เยอะเลย คุณเดี๋ยวฮะเดี๋ยวยกขึ้นหน่อยพ่อ โอ้ย เยอะเลย โอ้ถ้าเจอแบบนี้ก็สนุกนะคะทุกคน นี่ก็มาหากินเลาะ ไร่เลาะสวนนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บ ออกจากมองกัน โอ้ถ้ามันเหมือนกันทุกด่าง แบบนี้ก็คงจะโอเคนะคะทุกคน นี่โอ้โห ถูกเยอะมาก ปลาซิวนะทุกคน ปลาซิวอ้าง โอเค เราเก็บกัน เอากระติกน้ำแข็งมาใส่เลยนะคะเราจะได้ปลาสดๆ
สามตัวตรงนี้
ปลานี้มันจะเน่าเลยค่ะ
ไม่ใช่หรือ
จะเยอะเนาะ ตัวน้อยนี่ก็ติดเนาะ
ไก่หัวมัน เอาปะ
จะเยอะหน้าที่กัน โอเค
แล้วก็กิน
ได้พอกินนะทุกคนได้พอแรง ว่าติกมาใส่อย่างดี โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ